สวัสดีครับท่านลูกค้าทุกท่านครับวันนี้มาพบกับผมนะครับอาร์มนะครับกับร้าน เก้าเก้าเจริญทรัพย์เกษตรนะครับวันนี้นะครับผมจะรีวิวเจ้าเครื่องสูบน้ำนะครับยี่ห้อว่าอาโน่นะครับรุ่น พี เอ สามร้อยนะครับเป็นรุ่นปรับปรุง ใหม่ล่าสุดนะครับจากทาง อาโน่ของเรานะครับเขาได้ปรับปรุงอะไรมาบ้างนะครับแล้วก็ได้พัฒนาในเรื่องใดบ้างนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันอีกรอบหนึ่งนะครับนะครับสำหรับเจ้าเครื่องสูบน้ำตัวนี้นะครับเป็นขนาดพกพานะครับเป็นขนาดพกพาสามารถหิ้ว เดินเหินไปไหนสะดวกคนเดียวได้เลยนะครับเป็นเครื่องขนาดสามแรงม้านะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับเป็นเครื่องเบนซินนะครับแล้วก็ มาพร้อมกับพกพาพร้อมกับปั๊มนะครับเป็นปั๊มดูดน้ำนะครับขนาดสามนิ้วตัวนี้เนี่ย มันก็เหมาะกับเขาเรียกว่าการสูบน้ำเข้านาสูบน้ำเข้าสระหรือว่าการระบายน้ำต่างๆนะครับหรือถ้าใครอยากจะไปดัดแปลงไปดัดแปลงในในในส่วนการใช้งานต่างๆก็สามารถทำได้นะครับผมดูในเรื่องของการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการพัฒนาตัวปั๊มตัวนี้นะครับสำหรับเครื่องยนต์เนี่ยสามแรงเท่าเดิมนะครับแต่ที่เขาปรับเปลี่ยนแล้วก็ modify มาใหม่ก็คือในเรื่องของ ตัวนี้ครับตัวปั๊มดูดน้ำตัวนี้นะครับจะหล่อมาทั้งโครงอย่างนี้เลยนะครับหล่อมาเลยนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันจะมีประเก็น ประเก็นปะตรงนี้ตรงนี้นะครับ นี้นะครับจะเป็นท่อ ขนาดสามนิ้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นประกำรัดนะครับเราก็ควรที่จะต้องใช้ประกำรัดที่ มีเขาเรียกว่ามีคุณภาพดีนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดเราไปใช้ ประกำรัดที่มัน มีคุณภาพที่ไม่ค่อยแข็งแรงเนี่ยมันจะรัดไอสายตัวนี้ไม่ค่อยอยู่นะครับจะรัดสายตัวนี้ไม่ค่อยอยู่นะครับมันก็จะทำให้อากาศมันเข้าได้นะครับเราก็ควรที่จะต้องหาประกำรัดเนี้ย แบบนี้นะครับให้มันมีความแข็งแรงแล้วก็มันจะทำให้อากาศไม่เข้านะครับวิธีการใช้งานก็ไม่ไม่ไม่ได้ยากยุ่งยากอะไรมากมายนะครับเพียงแต่ว่าปั๊มตัวนี้คือเราจะต้องใส่หัวกะโหลกนะครับที่มีวาล์วเปิดกักเปิดปิดน้ำได้นะครับเราก็เติมน้ำลงในทางน้ำออกตรงนี้นะครับเติมน้ำให้เต็มนะครับเติมน้ำให้เต็มสายเต็มปั๊มนะครับ แล้วก็รัดตัวนี้ให้แน่นอย่าให้อากาศเข้านะครับแค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วก็ ผมสตาร์ทแล้วนะครับอันนี้ก็อันนี้ผมเร่งเบามากนะครับเร่งเบามากนะครับมันก็จะประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเรายิ่งเร่งเยอะนะครับมันก็ยิ่งกินน้ำมันนะครับน้ำมันตัวนี้ ถังน้ำมันตัวนี้นะครับจุน้ำมันได้อยู่ประมาณหนึ่งลิตรครึ่งนะครับหนึ่งลิตรครึ่งเนี่ยก็สามารถใช้ได้อยู่ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงตรงนี้ก็มันก็ขึ้นอยู่ที่การเร่งมากเร่งน้อยของเราอีกนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองเร่งแบบแรงๆให้ดูนะครับว่าประสิทธิภาพ ในการ ระบายน้ำนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับลูกค้าลองดูกันนะครับ อ่า ลูกค้าเห็นไหมครับ มันค่อนข้างแรงมากพุ่งไกลมากนะครับตัวนี้เนี่ยต้องมีถึง สี่ถึงห้า เมตรนะครับระยะที่เขาพุ่งไปนะครับระยะที่เขาพุ่งไปเนี่ย น้ำค่อนข้างแรงมากนะครับ อ่า น้ำมันค่อนข้างแรงมากเลยจากที่ที่เรา ลองกันเมื่อกี้นี้นะครับน้ำแรงมากนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยที่มันดีกว่ารุ่นเก่าก็เพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันออกแบบใบพัด มา พัฒนาในเรื่องของปรับเปลี่ยนใบพัดการดูดน้ำเนี่ยให้ดีขึ้นมันเลยเพิ่มประสิทธิภาพการดูดน้ำเนี่ย ตัวนี้เนี่ยทางบริษัทนะครับเขาการันตีมาอยู่ที่หนึ่งนาที สามารถสูบน้ำได้ถึงหกร้อยลิตรนะครับกับเครื่องเจ้าสามแรงอาโนตัวนี้นะครับสำหรับสนนราคาเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาในทางเพจ Facebook หรือว่าเบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ให้ด้านใต้นี้ได้เลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากครับสำหรับการติดตามและรับชมนะครับหากท่านไหนนะครับมีข้อสงสัย อยากจะซักถามนะครับก็สามารถติดต่อมาได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ